เออเยี่ยมมาก ซ้อมค่ะ ซ้อมขบวนค่ะ ซ้อมขบวนกีฬาสี ซ้อมขบวนกีฬาสีอยู่ค่ะตอนนี้ สุดยอดเลย สุดยอด สุดยอด สุดยอดมาก เยี่ยมเลย ขบวนกลองของเรามาแล้วค่ะ ยอด สุดยอด สุดยอด ยอด สุดยอด ยอดเลย สุดยอดเลย ตามด้วยสีเหลือง เยี่ยมเลย สุดยอดเลย นักกีฬาสีเหลืองเรา มากเยี่ยมมาก นี่แค่การซ้อมค่ะ ขนาดซ้อมยังสุดยอดเลย ถ้าวันแข่งจริงจะขนาดไหน ตามมาด้วย สีแดงค่ะ สีแดงมาแล้วค่ะ สุดยอดเลย สีแดงมาแล้ว สุดยอด สุดยอด เยี่ยมยอดมาก โอ้ สุดยอดเลย สีแดงสู้ๆ สุดยอดจริงๆ ซ้อมกีฬาค่ะ ซ้อมกีฬาสีการเดินขบวนค่ะ